งานเข้านักร้องดัง กลต.กล่าวโทษเอี่ยวเปิดเว็บซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลผิดกิโลเมตร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม กลต.กล่าวโทษบริษัทบี้บิดฟินเทคลิมิเต็ด บี้บิด นายอารมณ์ โพหารรัตนกุลหรือคัตโตลิปตาและนายณทัศน์คลังเปรมจิตต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ บกปอส ในความผิดกรณี บี้บิดกระทำการเข้าข่ายการประกอบธุรกิจศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลโดยไม่ได้รับอนุญาต ตามพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พรก.สินทรัพย์ดิจิทัล สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กลต.ได้รับแจ้งเบาะแสและตรวจสอบพบว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บี้บิดเป็นผู้ให้บริการเว็บไซต์ บี้บิด ดอท คอม ได้ให้บริการจัดระบบการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่ออำนวยความสะดวกให้เกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเก็บค่าธรรมเนียมร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของมูลค่าธุรกรรมที่ลูกค้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลและมีการชักชวนและประชาสัมพันธ์เป็นภาษาไทย ให้มาใช้บริการของบี้บิดผ่านเว็บไซต์บี้บิดเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อบี้บิดไทย เทเลแกรมชื่อบี้บิด ประกาศภาษาไทยและอินสตาแกรมชื่อบี้บิดไทยแลนด์รวมทั้งปรากฏว่าบี้บิด ได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุนการประชาสัมพันธ์การให้บริการและกิจกรรมส่งเสริมการขายจากนายอารมณ์และ นายณทัศน์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของบุคคลทั้งสองได้แก่เพจ เฟซบุ๊ก และ YouTube ชื่อไม่มีมูล หมาไม่ซื้อและ ไลน์ Open Chat ชื่อ Stop Loss Club อันทำให้บี้บิด เป็นที่รู้จักและมีบุคคลสนใจไปใช้บริการบี้บิดมากขึ้น การกระทำของบี้บิดเข้าข่ายประกอบธุรกิจศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลตามมาตรา สาม แห่งพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งบี้บิดดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุญาตจึงเป็นการปฏิบัติฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบหก อันมีความผิดและระวางโทษตามมาตรา หกสิบหก แห่งพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลสำหรับการกระทำของนายอารมณ์และนายณทัศน์เข้าข่ายเป็นผู้สนับสนุนบี้บิด ในการประกอบธุรกิจศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการปฏิบัติฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบหก อันมีความผิดและระวางโทษตามมาตรา หกสิบหก แห่งพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลประกอบมาตรา แปดสิบหก แห่งประมวลกฎหมายอาญา